อันนี้เรียกว่ารุ่นชาร์จ ตัวเบาะตัวนี้ก็จะมีเพิ่มขึ้นมาเป็นโฟม pad
นั่งได้นิ่มขึ้น
ได้เรื่องผิวสัมผัสนะครับ แล้วก็ตัวรองก้นนุ่มขึ้นแล้วก็จะไม่ค่อยลื่น อันนี้ข้อที่ หนึ่ง ข้อที่ สอง ก็คือสายรัดของจะไปอยู่ด้านหน้า แต่ว่าอันเนี้ยจะมีเพิ่มตัวที่พักพาย อยากจะล็อกพายไว้ไม่ให้เกะกะแล้วก็อยู่ท่านี้
อ๋อ
มีที่ใส่ของเล็กๆตรงนี้นะครับ กับถ้วยที่จะใส่ใส่ขวดน้ำ
ขวดน้ำ
บางคนชอบถ่ายรูป
ครับ
ก็สามารถติดตัว GoPro Mount ได้กับอุปกรณ์เสริม
อุปกรณ์เสริม
ตัวนี้เขาเรียกว่า hatch hatch ตัวนี้เป็น hatch ระบบยาง สังเกตว่ามันจะค่อนข้างแน่น
ครับอากาศ
อ่าคล้ายๆสุญญากาศห้องทั้งด้านหลังเนี้ยก็เรียกว่าเป็นแท้งอับเฉานะครับเพราะฉะนั้นก็จะทำหน้าที่ สอง อย่างแยกชุดสัมภาระที่แห้งนะครับที่ต้องการไม่ให้เปียกนะครับแล้วก็ขณะเดียวกันเกิดมีการคว่ำมีการล่ม เราจะได้volume อากาศปริมาณมากอยู่ตรงนี้
แสดงว่า
ส่วนตัวนี้ก็ดีไซน์มาสำหรับที่จะล่องจะเลี้ยวให้ได้ดังใจนะครับแล้วก็กระทัดรัดฉวัดเฉวียนถ้าเปรียบเป็นรถยนต์ก็คือพวงมาลัยจะคมหน่อย
ใช่ครับใช่
อ่า